นะแต่ทุกคนอ่านไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปตามศักยภาพ ภาษาเนี่ยมันก็สื่อนะฮะบางคนก็ใช้ภาษาสูง คนก็ไม่รู้เรื่องบางคนใช้ภาษา เพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์ลูกค้าว่า target segment เนี่ยภาษาอะไรที่เขารับได้นะฮะในการใช้ภาษา นอกจากนั้นก็ใช้วิธีวิจัยบ้างนะฮะ ห้องสมุดเนี่ยต้องทำ marketing research ตลอดเวลา คือตรวจสอบพฤติกรรมลูกค้า แต่ละเทอม เทอมนี้ต้องการอะไรบ้าง ขาดอะไรบ้าง เพราะถ้าเราไม่ประเมินความต้องการ ประเมินการใช้ความต้องการและความพึงพอใจ 3 เรื่องเนี่ย ประเมินใน content เดียวกันทุกเทอมเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับอะไรบ้าง ถ้าประเมินแล้วยังอยู่เลเวลเดิมแสดงว่าเราพัฒนาแล้วมันไม่ work เพราะฉะนั้นมันต้องดีขึ้นทุกวัน ดีขึ้นมันต้องมีข้อมูลบอกว่าเราไม่ดีอะไรบ้าง เราดีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการวิจัยเนี่ย เพราะฉะนั้นบรรณารักษ์เนี่ยควรได้อาจารย์3ระดับ 8 ระดับ 9 เพราะวิจัยต่อเนื่อง แล้วพอเราเขียนรวมวิจัย 3-4 ปีเนี่ย มันกลายเป็นวิจัยเล่มใหญ่ที่มันสามารถตอบปรากฏการณ์ของห้องสมุดเราได้ เหมือนวิจัยในชั้นเรียนอ่ะเราแก้ปัญหายังไง เห็นไหมมันก็จะเห็นว่าเราใช้ approach ยังไง ก็คือโครงการในแผนนั่นเองนะฮะ ผลิตสินค้าและบริการตอบสนองความต้องการผู้ใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ความต้องการเราก็ซื้อหนังสือตามใจเรา แต่ไม่ได้ซื้อหนังสือ เราซื้อหนังสือภูเก็ตที่ไม่ได้ซื้อหนังสือเชียงใหม่เลย เพราะลูกค้าจะมาใช้ไหมไม่ใช้ไม่ตรงกับความต้องการ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ความต้องการแล้ว เมื่อกี้จะบอกว่าทำบริการเชิงรุกทำสอดคล้องความต้องการเนี่ย ก็ได้จัดสิ่งที่สอดคล้องความต้องการคำถามคือว่าตอนนี้โรงเรียน วัดป่าประดู่เด็กใช้บ้านใครมีคอมพิวเตอร์บ้าง ไม่ใช่ดูส่งข้อมูลดูข้อมูลอย่างเดียวต้องดูว่าเขาเปิดรับข่าวสารอะไรบ้าง ถ้ามีเสียงตามสายเราไปฝากเขาประกาศได้ไหมได้ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตเราส่งอีเมลไปให้เขาได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาอีกอันหนึ่ง การเปิดรับข่าวสารของนักเรียนว่ามีช่องทางอะไรบ้าง ในการ distribute ข้อมูลไปให้เขา แล้วอย่าส่งรายชื่อหนังสือใหม่ให้เขาทุกเล่ม บรรลักษ์ส่งไหม บรรลักษ์รังสิตเนี่ยส่งรายชื่อหนังสือใหม่มาทีละ200เรื่อง ดูครั้งที่หนึ่งใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ไม่มีหนังสือที่ต้องการเลย ครั้งที่สองมาอีกครึ่งชั่วโมง ครั้งที่สามมาเห็นเงาเงาปั๊บ delete ทิ้ง นะฮะแต่ถ้าเขาส่งหนังสือเคยเรียน SDI ไหม Selective of Information Dissemination อันนั้นคือการวิเคราะห์ target segment แต่ละคนว่าเขาต้องการอะไร เราส่งข้อมูลที่เขาต้องการเขาเอาไหม เอาแต่ส่งไปเยอะๆเขาต้องการความเยอะไหมไม่เสียเวลา ทำมากินไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นต้องส่งมอบสินค้าสารสนเทศเนี่ยในเวลาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ไม่ใช่มีอะไรก็ส่งไปนะฮะลูกค้าก็จะ delete ทิ้งเหมือนเรานะฮะ ผลิตขึ้นมาใช้แล้วก็ต้องให้ผู้ใช้รู้เข้ามาใช้บริการ อันนี้ต้องใช้ Marketing Mix Price Place Promotion คือจะเน้นเรื่องโปรโมชั่นว่าทำอะไรดีๆต้องโฆษณาต้องตีฆ้อง หน้าห้องสมุดมีฆ้องมีระฆังมีกลองไหมใครมาร้องทุกข์ก็จะได้ตีก่อน นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเราทำอะไรเราทำดีเราชื่นชมอยู่คนเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องโปรโมชั่นว่าตอนนี้ห้องสมุดมีกิจกรรมอะไรบ้าง หน้าห้องสมุดมีตารางอีเวนต์ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องสมุด ไม่มีไปทำซะ นะฮะว่าในเดือนนี้จะเกิด activity อะไรบ้าง นะฮะคราวนี้ ง่ายๆบรรลักษ์ทำคนเดียวจะสิ้นชีวิต เพราะฉะนั้นจัดกิจกรรมอะไรเชิญครูมาพูดได้ไหม แต่ต้องมาทำในห้องสมุด ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกับภาควิชานั้น อะไรนะสาระนู้นสาระนี้แต่หลอกครูเข้ามาใช้ให้หมดนะฮะทั้งโรงเรียนนะฮะถ้าเราเชิญวิทยากรก็ต้องครูเกณฑ์แรงงานไพร่มาฟัง มีไหม อย่างประสานมิตรเนี่ยถ้าไม่เกณฑ์แรงงานปั๊บไม่มีคนฟังพูดดีตายห่าก็ไม่ฟัง นะเพราะฉะนั้นต้อง connect กับโรงเรียนไอ้นี่ตรงกับสาระนี้เธอต้องเกณฑ์เด็กมาฟัง คนไปพูดก็ทำไมพอใจ เด็กก็ไม่ต้องเรียนหนังสือก็พอใจครูไม่ต้องสอนหนังสือก็พอใจเราได้งานเราก็พอใจเพราะนั้นเราพอใจทุกคนนะฮะ ว่าตัวนี้ price นี่ไม่ต้องไปคิดราคานะฮะ คิดก็ไม่เกิดประโยชน์นะใครมองค่าปรับเป็นรายได้ของห้องสมุดบ้าง ทุกคนค่ะ ผู้บริหารนี่จังไรจริงๆ จริงๆใน concept ของบรรณารักษ์การปรับคืออะไร การดัดสันดานไม่ให้ส่งนอกไม่ตรงเวลาแต่จริงๆแล้วมันก็ดัดไม่ได้หรอก ใช่ป่ะคนลืมได้ไหม บรรณารักษ์ยิ่งวางซ้ายลืมขวาทันทีเลยนะฮะแต่คนยืมห้องหนังสือห้องสมุดห้ามลืมเด็ดขาดตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งห้องสมุดเหมือนกันเนี่ย ต้องไปสอนเทอมหน้าเข้าไปคืนมัน ถ้าเป็นลูกศิษย์เราก็ไม่กล้าด่าแค่นั้นเอง นะฮะแต่เป็นคนอื่นมันคงจัดการปรับขี้แตกไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาคือว่าจริงๆมีอีเวนต์ไหม Mid Year Sale ลดค่าปรับเหลือ1 สลึง ได้หนังสือคืนหมดเลย โดยเฉพาะอาจารย์ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องสร้างอีเวนต์ให้มัน current มันมีการเปลี่ยนแปลงเคยดูไหม demography ของเด็กเข้าห้องสมุดตั้งแต่เปิดเทอมถึงสิ้นปีอ่ะ มันมี กราฟเป็นยังไงบ้าง เคยนับ tally เด็กไหมว่ากราฟมันเป็นยังไงบ้าง มันจะเห็นเลยว่าช่วงต้นไม่เข้าตอน peak ๆตอนหลังคนเข้าห้องสมุดเยอะเพราะฉะนั้นช่วงต้นยืมได้10 วัน เพราะมันไม่ค่อยยืมกัน พอ peak ๆยืมได้3 วันก็ได้เพราะฉะนั้นการยืมแล้วแต่อารมณ์บรรลักษ์นะฮะเพราะฉะนั้นเธอต้องระวังว่าฉันให้ยืมกี่วันเธอยังมาจำไม่ได้ว่า5 วัน3 วัน10 วัน นะแต่จริงๆแล้ว base บรรลักษ์ก็คือ current ของเด็กเข้าใช้ห้องสมุด ใช่ไหมฮะ flow ของเด็กที่มันเข้าใช้ห้องสมุดเปิดเทอมมันยังไม่เข้าหรอกใช่ไหม ไม่ยืมหนังสือหรอกแต่พอทำรายงานมันเข้าพอใกล้สอบมันจะ peak มากเด็กจะยืมเพราะฉะนั้นอันนั้นให้ยืมทีเพราะฉะนั้นมันทำไมต้อง5 เล่มทั้งวัน7 เล่มทั้งวัน ถูกไหม มันไม่เห็นด้วยช่างมัน
เราจะมีช่วงโปรโมชั่นพิเศษ อย่างเช่นช่วงวันหยุดเทศกาลหยุดยาวที่เปิดให้เด็กยืมกรณีพิเศษ8เล่ม ประมาณนั้นนะคะเฉพาะของอีเวนต์อย่างที่
คราวนี้ตัวนี้ต้องมีอีเวนต์ลดราคาด้วยบางคนไม่มีตังค์อ่ะ นะ เล่นฟุตบอลหมดแล้วไม่มีตังค์มาจ่ายค่าหนังสือห้องสมุดเพราะฉะนั้นพอมีอีเวนต์ลดเหลือ1 สลึงทุกคนจะมาคืนสิ่งหนึ่งคือเราไม่อยากได้ค่าปรับหรอกแต่ได้หนังสือคืนเข้าห้องสมุด นะฮะ
เราไม่บอกกันเดือนแต่เราบอกกันเล่ม
อุ้ยอย่างนี้ บาปมาก เพราะหนังสือใหม่แต่จริงๆต้องลดราคานะฮะบางคนมีปัญหาเรื่องเงิน ลดเหลือ1 สลึงในวันนั้นถ้ามาส่งคืนในวันนั้นลดเหลือ1 สลึงหมด ถูกต้อง ใช่ป่ะสิ่งหนึ่งก็คือหนังสือที่ค้างๆอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งต้องจัดการกับอาจารย์ก่อน อาจารย์ยืมเมื่อคืนไหม คืนเหรอนึกว่าคืนตอนปลดเกษียณ